แม่ก๋งก่อน มีหลายตีเปิ่นมาได้เอาก๋งขึ้นก่อน แต่ของอาตมานี่จะเอาก๋งขึ้นก่อน เพื่อความรวดเร็วแล้วก็เอายากไปหาง่าย อ่าเดี๋ยว มันลืมมันลืมมัน อันนี้กันกันไม่หันกัน เขียนมาได้สามตัวปุ๊บสังเกตเลย อันนี้ไม่ไม่อยู่ตรงบนตัวสะกดไปอยู่ตรงลุ่ม อ่านี่ถูกต้องละ แต่ตัวนี้กัน ไม่อยู่ด้านข้าง ตัวสะกดจะต้องอยู่ทางไหน อ่าต้องลุ่มพอต้องลุ่มมามันต้องสื่อดังนั้นไม่การนะ <laughs> ไปใส่ให้จะบ่ถูกนะ ต้องอาศัยสื่อกันนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกสิบเจ็ด ถับไปนมามันเรื่องไม่ได้ถ้าพิษไปใจสิบเจ็ดตัวนี้แสดงว่ามันต้องหาตัวได้ตัวหนึ่ง การเขียน การเขียนนี่อาตมาจะแนะนำว่าคือนั่นคือ ตรงอ่ะเนี่ยนะ อันนี้เขียนแบบรวดเร็วถ้าหากว่าเขาตั้งใจจะเขียนได้เป๊ะได้เป็นเงาเกียนน้อยหรอกนะ เขียนยี่นี่มันก็ได้อยู่มันยาก เวลาเขาเขาจะ ใจ แบบความจริงเนี่ยเขาเขียนนี้ ก็ อ่าน อ่านเหมือนกันก็คือ อ่ามันเป็นแม่ก๋งเหมือนกันมันเป็นตัวงะเหมือนกัน ใครจะเขียนอย่างนี้ก็ได้บ่ผิดกติกา บ่ บ่เป็นหยัง เพียงแต่ว่ามันจ้าหน่อย แต่ว่าเพื่อความสวยงามดูเพื่ออย่างสุดแล้วแต่ แต่ถ้าหากว่าเพื่อความรวดเร็วเขียน มันอยู่ในจำได้ว่า นี่คือ อ่าตรงงะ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  เขียนไม่โกงงามๆหน่อย <laughs> ไม่โก ไม่โกนี่ อ่า เขาจังติดในเรื่องของสระโอสระโอนี่ นี่เนาะ แต่ไม่โกนี่ จักไปทางหลังนะจักไปทางหลัง เพราะฉะนั้น อ่าไม่โกเนี่ย มันก็มีรูปแบบที่ จักนะเป็นตี โก้งขึ้นไปทางบน เขียนแล้วเดี๋ยวอ่านอ่านก่อน อันแรกก่อน กง กง กัง กาง กิง กิง หึง หึง กุง กุง เก๋ แกง โกง กอง กวง เกียง เกือง เกิง อ่านไปแล้วนี่ มีความรู้สึกยังไงบอก มันมีแต่เสียงยาวเนาะแล้วเสียงสั้นไปไหน เสียงสั้นนี่ อ่าเปิ่นใจไม่กะเนี่ยบังคับตั้งหลังคือมันเป็นเสียงสั้นแค่นั้นนะ แต่เมื่อมันเป็นเสียง อ่าเสียงสั้น อย่างนี้เก๋งนะเก๋ง เก๋งนี่ มันหมายความว่าจะได้เก๋งนี่ นะ มันเก๋ง นะ มันเก๋งเก๋งเนี่ยตัวนี้เนี่ย หมายความว่า อ่า มันแข็งแรงมันอ่ามันยังไก่น้อยมันเก๋งนี่แหละ อ่าปกติไก่น้อยเนี่ยมันนั้นอ่าผลรู้ว่าโอ้มันไก่มันเก่งแล้วก็คือมันแข็งแรงอ่ะเก่ง อ่า อันนี้แกงนะแกง อันนี้โกงนะ โกงกอง กองกองก็ย่อ หวงอ่ามันเป็นหูเกียงเกืองเกิง นี่คืออ่าการแจก จะได้ว่าจะต้องแจกตัวแรกมันง่ายนี่ตัวกะแจกตัวกะเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า ท่านทั้งหลายก็ไปแจกในตัวอื่น การแจกในตัวอื่นขอแนะนำอย่างคือแจกตัวที่คิดว่ามันมีความหมายตัวที่มันเขียนยากหรือตัวที่เขียนไปแล้วเนี่ย มันอ่านแบบใครออกอย่างตัวละตาละท้าเนี่ยเขาก็เว้นไปอ่ะเอาตัวอื่นแจกก็เลิกกันเตือนเนาะอ่าตัวที่ อันว่ามันแจกง่ายๆนะอย่างเช่น อ่าถ้า ถ้าวากะเนี่ยนะเขาก็ต้องพอวักแต่ละวักนะ เพราะฉะนั้น ถ้ายังว่าละตะเนี่ยเลือกแจกได้อย่างเช่นตัวดะ จะแจกจะแจกตัวดะมาบอก จวด เอ่อ ตัวนะพอดีๆนะเขียนไปเขียนไปเป็นตัวค้าให้ดอก นะ นี่จะเป็นตัวค้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกหายไปไหนตัว ดงดังดังดิงดิงดึงดึงดุงดุงเด้งแดง
ดง ดง
ดง มันต้องมันต้องเช็คอยู่ตลอด ดงดังดังดิงดิงดึงดึงดุงดุงเด้งแดงดง ดองดวงเดียง เดืองเดิง อ่า ตัวนี้แหละค่อนข้างที่จะมีความหมายนะ อย่างดง ดงดงคืออย่าง อ่าดงคือป่า ดังคืออย่าง อ่าดังคือนี่นะดังคืออย่างนี่ ดัง ดังเนี่ยมันก่อ ถ้าหากว่าเป็นกริยา ก็คือ ดาของดังดา แต่ถ้าเป็นนั้นคุณลักษณะก็คือเป็นเป็นเรื่องของ บ้านเฮาห้องแห แหเป็นเป็นแหเป็นนั้น อ่าเป็นจิ๊บเป็นจำอย่างนี้นะ ดิ้ง ดิ้งนี่ บ่มีความหมายดิ้งดอง ดิ้งดิ้ง ดึงนะดึง ดุงนะ ดุงดุง เด้งเด้งอันนี้อ่านว่าเด้งถ้าเป็นเด้งนี่ก็ อาศัยคือมันคือมันเสียงสั้นเด้ง เด้งหนูจักก็เด้ง อ่าเด้งคือละครั้ง แดงนะแดงนี่ก็ต้องอู้กันนะ เพลอ เพลอโดงนะ โดงนี่มีความหมายวะ ฮะ อ่าถ้าเป็นภาษาไทยนี่จะมีนะเรื่องของกระด้ง ลำประดง เขาก็ยังรู้ว่าลำประดงนี่มันคืออย่าง อ่ามันนั้นเพื่อนพรมแดนมันห้องเพลงแล้วเนาะแต่ก่อนน่ะลำประดงนะ อ่าท่านด็อกเตอร์ประดงหมายความว่าอะไรลำประดงโอ้ไม่รู้จัก <laughs> ดองนะ ดองหูจักดวง กับหูจัก เดียง นะเดียงเดียงสาเดือง เดือง อ่าเดืองนี่ บ่มีความหมายแต่ถ้าลูกกระเดืองนี่หูจักอยู่ <laughs> ลูกกระเดือง เดิง นะ เดิงนี่ ถ้าเดิงนี่บ่มีบ่มีความหมายแต่ถ้าซักเข้าไป เดิง <laughs> เดิงนี่ หมายถึง เออสูงยังสูงเกินเดิง <laughs> สูงเกินเดิงเพราะฉะนั้นนี่คือการ การแจกเวลาเวลาท่านจะแจกเนี่ยก็คือแจกไว้เป็นตัวแจกตัวอ่านตัวแล้วก็ขึ้นตัวนะครับแจกตัวอ่านตัวขึ้นตัวเพราะว่าแต่ละกรรมเนี่ยบางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่เข้าใจ แต่เพราะฉะนั้นแต่ละกรรมที่แจกออกมาเนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะเป็นคำไทย ซึ่งใกล้ความหมายเป็นคำไทยบางอย่างก็คือเป็นคำเมือง เพราะฉะนั้นในในการแจกแต่ละครั้งเนี่ยอ่ามันก็จะมีสูตรสูตรกันนี้เพียงแต่ว่าเวลาเขาจะแจกปุ๊บเขาก็ยิบเอาไปเป็นอันนั้นเอาไปใส่ นะ เขาก็เอาไปแจกอย่างดีอย่างที่เขาเขาเขียนอย่างจะเขียนดวงนะ ดวงดีนะเขาก็แจกตัวเนี้ยดวงนะดวงไปใส่อ่านตัวเนี่ยก็คืออ่า ตัว ดะใส่ไม่กี่อันบาดีนะอย่างนี้เป็นต้นตะกี้เอาใจ แจกกันสักสองตัวกันเนาะ อันนี้เอาไปเป็นการบ้านก่อนเดี๋ยว สัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าเขาก็จะได้ หันแล้วว่า ที่จะ เอาไปให้แจก ช่วงสัปดาห์นี้ไปเนี่ยสักเอามาให้สักสามกลุ่มหนึ่งนะ แล้วก็ เขาจะได้รู้ว่าอ๋อตีกันตีเอาไปให้แจกเนี่ย